โอเคกราบสวัสดีชาวลาวชาวไทยทุกคนอีกแล้วเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KHOUN CHANNEL คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเราก็จะมาเสริมเหล็กกันเนาะเออเราจะมาเสริมเหล็กโค้งเนาะเพราะว่าเราตัดโค้งยานมันบ่ปลอดภัยเนาะเราก็เลยเอาเหล็กมาเสริมเนาะเออเพราะว่าเวลาเราขี่สองมันจะเสียวแน่นิดนึงเนาะเออนี่เนาะโค้งก็ประมาณนี้เลย เวลาขี่สองก็แบบยานบ่ปลอดภัยเนาะก็เลยเอา ก็เลยว่าสิเอาเหล็กเนาะเออเหล็กเสริม วิธีเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวเราสิสอนเฮ็ดเลยเนาะว่าเฮ็ดกับอิหยังมีอุปกรณ์หยังแหน่นี่เนาะเหล็ก เอาเหล็กประมาณนี้เนาะเหล็กก็เสมอกับโครงนั่นแหละเนาะเออประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราสิตัดพอดีกับโตเราตัดอ่าโครงเก่าเนาะเออเราตัดทิ่มโอเคเดี๋ยวสิตัดอ่าเหล็กตัวนี้ก่อนเนาะนี่เนาะโครงก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราสิยกอ่าบอนโต๊ะก่อนเนาะเพื่อให้ง่ายเวลาเชื่อมเนาะเออคลิปนี้มันจะบ่มีเสียงเนาะเพราะว่าอันนี้คลิปเราอ่าเราพากย์ซื่อเนาะตอนเราเฮ็ดคลิปเราก็ได้ลงเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์เนาะเออเราก็เลยลบเนาะเพราะว่ามีอ่าคนแถวบ้านเปิดเพลงเนาะเออเปิดเพลงเออมันก็เลยติดในคลิปเราเราก็จำเป็นต้องลงวิดีโอนี้เนาะเพราะว่ามันจะมีประโยชน์ต่อน้องๆเนาะเออตัดโค้งแล้วต้องเฮ็ดหยังหยังเนาะมันจึงจะปลอดภัยเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราจะขออนุญาตอ่าตัดเหล็กก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาเชื่อมอุปกรณ์ก็แค่เมินเนาะแล้วก็ใบเจียนี่เนาะประมาณนี้เลยไผบ่ถนัดใช้เมินก็ให้ใช้เลื่อยตัดเหล็กก็ได้เนาะว่าเมินมันอันตรายเนาะเวลาใบมันแตกเออนี่เนาะตัดก็ง่ายๆวิธีตัดก็ง่ายๆเลยวิธีเชื่อมก็ง่ายๆเนาะถ้าใครเคยจับตู้เชื่อมก็บ่ยากเนาะนี่ก็ขาดเลยเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาแทกกันเลยเนาะแทกพอดีตามที่เราต้องการเนาะพอดีกับโครงเนาะเออพอดีซนเลยเวลาเราขี่มันจะค้ำเนาะเออมีบอนค้ำแหละมันจะปลอดภัยเลยเนาะนี่เนาะตอนนี้เราก็ตัดแล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเจยเนาะเจยเป็นแหลมๆเนาะเออเพราะว่าโครงมันมันจะแบบบ่ซื่อเนาะเออ เอาเฮ็ดตามที่เราต้องการเลย ตามที่มันจะเป็นเนาะเออมันจะอยู่ได้เออประมาณนี้เลย วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆเนาะนี่เดี๋ยวเราจะมาตัดเนาะเราแทกไว้แล้วโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลยขอโทษขออภัยเนาะคลิปนี้บ่มีเสียงเนี่ยประมาณนี้เลยแหลมๆเนาะโครงตัวนี้มันมันจะเป็นโครงบักแพนด้าเฮาเนาะเฮาปั้นมาใหม่เฮาจะเฮ็ดสีแดงเนาะแต่ว่าคลิปหน้าเนาะคลิปนี้เฮาจะจอดแต่โครงเนาะคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดสีกันเนาะว่าเฮ็ดสีหยังแต่เฮาเฮาก็ได้ลงก่อนเลยเนาะเฮาก็ได้ลงคลิปแล้วเนาะตอนนี้เนาะให้ทุกคนเข้าไปเบิ่งเลยเนาะตอนนี้ก็เก้าร้อยซับแล้วเนาะถ้าฮอด หนึ่งพัน เดี๋ยวเราจะมาแจกอ่าแจกอาร์มเนาะเอออาร์มอาร์มเฮาก็เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วเนาะถ้าแต่คนติดตามฮอดเนาะเออนี่เนาะนี่เฮาจะต่อส้นกับประมาณนี้ประมาณนี้เลยเนาะโอ้โหคือสิฮ้อนมือแฮงเนาะบักสร้างนี่เออประมาณนี้เลยโอ้ยมันฮ้อนเนาะหลังจากเฮาตัดเฮาใส่เหมือนมันฮ้อนเออเหล็กตัวเฮาเสริมก็พอดีกับความหนากับพอดีกับโครงเลยเนาะพอดีพอดีกันเลยประมาณสองมิลเนาะสองมิลหนึ่งมิลปลายหนึ่งมิลจุดห้าเนาะประมาณนี้เลยนี่เวลาเฮาต่อกับประมาณนี้เลยเนาะกล้องก็บ่ค่อยชัดเนาะเออบ่ค่อยแจ้งเพราะเฮาเฮ็ดอยู่ห่มโอเคทุกคนตอนนี้เฮาก็ตัดเบิดซองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเชื่อมกันเลยความยาวก็ประมาณห้านิ้วเนาะเออเฮาบ่ได้แทกกับอ่าใบแมทเนาะหรือว่ามุมเนาะเออเฮาแทกกับมือเอานี่เนาะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาจอดกันเลยเนาะ นี่เนาะเวลาเฮาวางก็ประมาณนี้เลย มันจะเป็นคือโครง แอล อี ดี ตัวใหม่แล้วเนาะ เฮาตัดโครงบ่หลายเนาะมันจะ คือของ อ่า ร้อยสิบ แอล อี ดี ตัวใหม่เพราะว่าตัวใหม่มันจะตัดน้อยหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เฮาเสริมกับบ่ต่างเนาะ นี่เนาะเฮาปรับตู้กับประมาณนี้เลยประมาณสองร้อยเนาะ เพราะว่าเหล็กมันจะบ่ค่อยหนาเนาะเออประมาณสองร้อย ร้อยปลายเนาะ แต่อันนี้เฮาลองสองร้อยก่อนว่ามันจะทะลุหรือบ่ถ้ามันทะลุเฮาจะ มา ปรับอีกเนาะปรับลงอีก นี่เนาะ การเชื่อมก็ให้ทุกคน อ่าใส่แว่นเนาะแว่นมืดว่าแม่นแว่นดำเนาะเออ เพื่อป้องกันบ่ให้ แสบตาเนาะเวลา กลางคืนมันจะแสบตาเนาะ หลายคนทักมาหาก็บอกว่าจอดวิธีใด มันจึงบ่เจ็บตาเนาะ ถ้ามีงบก็ให้ เอ่อเอาแว่นเนาะแว่นมืดหรือว่า หน้ากากเนาะหน้ากากเออหน้ากากกันแสง เฮานี่เนาะของเฮาก็ประมาณนี้เลย นี่แอคหล่อเว้ย เนี่ยหน้ากากเฮาก็ประมาณนี้เลยแว่นมืดธรรมดาเนาะ แต่เวลาเฮาเชื่อมเฮาจะหลับตาเนาะเออ เวลาเฮาจุ่มเฮาหลับตาเนาะ มันจะบ่เจ็บแน่นอน โอเคมาเดี๋ยวเราจะมา เชื่อมให้ทุกคนเบิ่งแล้วเนาะ ขนาดเบิ่งในกล่องยัง ยังแสบตาเว้ยวัยรุ่น นี่ มันทะลุเนาะทุกคน มันทะลุ เย้ตึงว่ะเฮ้ย แรงจัด นี่เนาะมันทะลุเดี๋ยวเราจะมาปรับ ปรับตู้ลงร้อยห้าเนาะ แล้วเราจะมาเชื่อมใหม่ เชื่อมไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับช่องเฮาก็ ยังมีอีกหลายคลิปเนาะที่จะมาสอนเฮ็ดเนาะ สำหรับวัยรุ่นงบน้อยเนาะต้องติดตามช่องเฮาแล้วเนาะช่องคุณ Channel เนาะ เฮาเฮาเฮ็ดสองช่องเนาะแต่ว่าช่อง ทำอิฐเฮาเฮ็ด ช่องมันประมาณคนติดตามประมาณ อ่า สองหมื่นเนาะ สองหมื่นกว่าแล้วแต่ว่า มัน มันผิดชุมชนเนาะเฮ็ดผิดชุมชนเราก็เลยสร้างใหม่เราก็เลยสร้างช่องใหม่เนาะ ช่องนี้ก็ สร้างประมาณ จะใกล้ๆปีแล้วเนาะให้ทุกคน ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจข้อยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเพราะว่า ข้อยก็เฮ็ดดนแล้วเนาะ บ่มีคนติดตามจักเทื่อเลย โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะมาเชื่อม ถ้าไผ อยากรู้หยังก็ให้คอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์เนาะใต้คลิปเนาะเออเดี๋ยวเราจะมา เราจะ บอกเนาะเออเราสิตอบเมนทุกคนเนาะเออ สำหรับคนที่บ่ติดตาม TikTok ให้ กดติดตามเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะ ขออนุญาตเชื่อมเบิดช่องเป็น เบิดช่องเนาะเออโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ เชื่อมเบิดช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งโครงบักแพนด้าว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะว่ามันสิปลอดภัยหรือบ่ให้ให้ทุกคนพิจารณาเอาเองเนาะเออมาเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งการเชื่อมการเสริมเหล็กกันเลยเนาะเสริมโครงเนาะเออนี่ประมาณนี้เลยคือ มันจะคืออ่าโครง ร้อยสิบตัวใหม่แล้วเนาะตัวสองพันยี่สิบสามเนาะเออมันจะมีคานเนาะเออคานกลางเนาะเราต้องตัดตัวนั้นเนาะโอเคทุกคนก็จะประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยเนาะถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย